ดีเจไม่อยู่ไหน ไม่อยู่แต่ หนึ่งสองสามสี่ห้า อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลก อนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา ไปไปหน้าหน้าพระพิฆเนศนะ ไปหน้าพระพิฆเนศนู่นเอออย่างนั้นแหละตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธเวชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อา ริโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ โหนายโยปาโหนายโยทักขินายโยอัญชริกรณโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาสามแถวสามแถว เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติ อหังสุขิโตโหมิ
อหังสุขิโต
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข
นิทุโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากทุกข์
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจาก
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัย
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรภัย
อัพยาปโชโหมิ
อัพยาปโชโห
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคและอันตรายทั้งหลาย
มิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคและอันตรายทั้งหลาย
อานีโคโหมิ
อานิโคโหมิ
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก
ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบาก
ปราศจากโลคาพยาธิทั้งหลาย
ปราศจากโลคาพยาธิทั้งหลาย
สุขีอัตนังปริหารันโต
สุขีอัตนังปริหารันตุ
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความสุขกายสุขใจ
มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
อิทังเมยาตินังโหตุ
อิทังเมยาตินังโหตุ
สุขิตาโหตุยาตโย
สุขิตาโหตุยาตโย
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ทั้งคนเคยร่วมงานการครั้งไหน
ทั้งคนเคยร่วมงานกันครั้งไหน
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวา
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด
สาธุขอให้ญาติโยมที่อยู่ในไต้หวัน อยู่ในทั่วทุกมุมโลก มีความสุขความเจริญในวันมาฆบูชานี้อ่ะไปตั้ง
สาธุ
ตั้งเลยไป น่าจะพออยู่นะ ค่อยๆค่อยๆไป ชุดแรกก่อนก่อน
ดอกไม้ไปใส่ที่เดิม
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์ดอกไม้ดอกไม้ก็วางดอกไม้ก็วางที่ตู้บริจาคเลย ถึงไหนแล้วล่ะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน
สุขโตโลกวิทู
อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก
โอปะ
ข้างบนบ้างก็ได้
ปัจจตังเวทิตาโพ
ข้างบนก็ได้ เวนโยหิ ติ ตรงไหนว่างก็ตั้งเลย
ที่นอนไว้ไหนที่นอนไว้ไหน
ตรงนี้ได้
น่ามาเปิดไฟนะทีนี้
อ๋อที่นอนไหม
ที่นอนวะ